สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าประธานองคมนตรีกับผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ท่านผู้ชมครับ ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นจึงได้มีการบัญญัติเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่แทนองค์พระมหากษัตริย์ หรือที่เรียกว่าผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในระหว่างที่พระมหากษัตริย์จะไม่ทรงอยู่ในราชอาณาจักร หรือทรงไม่สามารถปฏิบัติพระราชภารกิจได้ หรือในกรณีที่ราชบัลลังก์หากว่างลง ทั้งนี้โดยเริ่มตั้งแต่พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช 2475 ได้บัญญัติไว้ในมาตรา 5 ว่า ถ้ากษัตริย์มีเหตุจำเป็นชั่วคราวที่จะทำหน้าที่ไม่ได้ หรือไม่อยู่ในพระนคร ให้คณะกรรมการราษฎรเป็นผู้ใช้สิทธิ์แทน และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2475 บัญญัติให้มีตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นครั้งแรก โดยให้พระมหากษัตริย์ทรงตั้ง ให้สภาผู้แทนราษฎรตั้ง หรือให้คณะรัฐมนตรีทำหน้าที่ชั่วคราว ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2489 บัญญัติให้พระมหากษัตริย์ทรงตั้ง ให้รัฐสภาตั้ง หรือให้สมาชิกพฤฒสภาผู้มีอายุสูงสุด 3 คน เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ชั่วคราว รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2490 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกและฉบับเดียวของประเทศไทย ที่บัญญัติให้อภิรัฐมนตรี หรือคณะอภิรัฐมนตรีทำหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2492 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่บัญญัติให้มีองคมนตรี และให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ด้วย ดังนั้นตำแหน่งประธานองคมนตรีกับตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จึงเริ่มตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนถึงรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ทั้งนี้โดยรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวได้บัญญัติให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปพลางก่อน ในระหว่างที่ไม่มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ หรือในกรณีที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2492 นั้น นอกจากจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่บัญญัติให้มีองคมนตรีและให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แล้ว ยังเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่บัญญัติให้ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องปฏิญาณตนในที่ประชุมรัฐสภาอีกด้วย ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2475 แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2495 ได้บัญญัติให้ประธานองคมนตรีทำหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ชั่วคราวในระหว่างที่ยังไม่มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ หรือในกรณีที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ซึ่งได้รับแต่งตั้งไว้ ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ และในกรณีที่ราชบัลลังก์หากว่างลงในระหว่างที่ยังไม่มีประกาศองค์ผู้สืบราชสันตติวงศ์และยังไม่มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปพลางก่อน เช่นเดียวกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2521 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2517 และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2521 ซึ่งบัญญัติให้ประธานองคมนตรีทำหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ชั่วคราว ในระหว่างที่ยังไม่มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ หรือในกรณีที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ซึ่งได้รับแต่งตั้งไว้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ และในกรณีที่ราชบัลลังก์หากว่างลง ในระหว่างที่ยังไม่มีประกาศองค์ผู้สืบราชสันตติวงศ์และยังไม่มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2534 ได้สืบทอดบทบัญญัติในเรื่องการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ที่บัญญัติในรัฐธรรมนูญ 4 ฉบับก่อนหน้านั้น แต่ได้เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมข้อความเล็กน้อย ในกรณีที่ราชบัลลังก์หากว่างลง จากข้อความเดิมที่ระบุแต่เพียงว่า ในระหว่างที่ยังไม่มีประกาศองค์ผู้สืบราชสันตติวงศ์ให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปพลางก่อน ก็เปลี่ยนเป็นว่าในระหว่างที่ยังไม่มีประกาศอัญเชิญองค์พระราชทายาทหรือองค์ผู้สืบราชสันตติวงศ์ขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์ ให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปพลางก่อน และก็บัญญัติเช่นนี้เรื่อยมาจนถึงรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ท่านผู้ชมครับโดยสรุปมีรัฐธรรมนูญ 8 ฉบับที่บัญญัติให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้แก่ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2492 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2475 แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2495 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2511 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2517 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2521 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2534 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าประธานองคมนตรีกับผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ